ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมากับครูพรีมอีกครั้ง ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการลบไปแล้ว แน่นอน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง โจทย์ปัญหาการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน ยี่สิบ พร้อมไหม โอเค ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนเลยว่า มาตรฐานการเรียนรู้ที่เราจะได้ไปคือมาตรฐานการเรียนรู้ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง แต่ตัวชี้วัดจะเพิ่มขึ้นแล้วนะ ตัวชี้วัดแรกที่เราจะได้กันคือข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสี่ และอีกตัวชี้วัดหนึ่งที่เราจะได้ไปคือข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับห้า โอเค และแน่นอนเรียนกับครูพิมพ์จะต้องได้จุดประสงค์การเรียนรู้กลับไปทั้งหมด สาม ข้อ เรียนจบแล้วสิ่งที่เราต้องได้กลับไปเลยนะ ข้อที่หนึ่ง บอกลำดับขั้นการแก้โจทย์ปัญหาการลบให้ได้ ข้อที่สอง แสดงการแก้โจทย์ปัญหาการลบให้ได้ และสุดท้ายอย่างที่สาม พวกเราทุกคนจะต้องมีความกระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ พร้อมไหม โอเค มาดูสถานการณ์โจทย์ปัญหาการลบเลย คุณลุงมีลูกไก่ สิบห้า ตัว ขายให้เพื่อนบ้านไป หก ตัว คุณลุงเหลือลูกไก่กี่ตัว ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งตอบครูพิมพ์ว่าเหลือลูกไก่กี่ตัว ฟังคำถามก่อน คำถามถามว่าจากโจทย์นี้ โจทย์เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ จำนวนของ ลูกไก่ถูกต้อง จำนวนของลูกไก่ ถามต่อ แล้วเราจะใช้วิธีใดในการคิดหาคำตอบ ใช้วิธีการอะไรคะ มีลูกไก่ สิบห้า ตัว ขายให้เพื่อนบ้านไป ขาย ฉะนั้นมันหายไปใช้การลบเก่งมาก ถามต่อ ถามต่อ ถามว่าแล้วนักเรียนทราบได้อย่างไรล่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นโจทย์ทำไม ถูกต้อง เป็นโจทย์ที่ถามหาจำนวนที่เหลือเนี่ยจากโจทย์เลย คุณลุงเหลือลูกไก่กี่ตัว โอเคไหม ถามต่อ ถามต่อ ถามอีกว่า โจทย์ปัญหาการลบมีลักษณะอย่างไร เป็นโจทย์ที่ยังไงนะ ต้องการทราบอะไรคะ ถูกต้อง โจทย์ปัญหาการลบเป็นลักษณะคือเป็นโจทย์ที่ต้องการทราบจำนวนที่เหลือ จำนวนที่เหลือ เห็นไหม มีหลายสถานการณ์เลยนะ ดังนั้นถามต่อ นักเรียนมีลำดับขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาได้อย่างไร อย่างไรนะ อย่างไร ถามก่อนเลย มีกี่ขั้นนะ มีกี่ขั้น กี่ขั้นคะ สี่ขั้น เราจะใช้กระบวนการแก้โจทย์ปัญหา สี่ขั้น อย่างไรบ้าง อย่างที่หนึ่งคือเราจะต้องทำความเข้าใจโจทย์ก่อน ทำความเข้าใจเสร็จแล้วไงต่อ อย่างที่สองคือการวางแผน วางแผนเสร็จแล้วก็ลงมือทำ ลงมือทำเสร็จแล้วจบเลยไหม ยังเหลืออีกขั้นหนึ่งขั้นที่สี่คือการตรวจสอบ เยี่ยมมาก ทำความเข้าใจโจทย์ วางแผน ลงมือทำ และตรวจสอบ ทันไหมคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นขอถามต่อ ถามต่อนะ ถามว่าจากโจทย์เดิมเลย คุณลุงมีลูกไก่ สิบห้า ตัว ขายให้เพื่อนบ้านไป หก ตัว คุณลุงเหลือลูกไก่กี่ตัว ตามลำดับขั้นกระบวนการเลยนะ ขั้นที่หนึ่ง ทำความเข้าใจโจทย์ โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างคะ มีคุณลุงมีไก่ สิบห้า ตัว ขายเพื่อนบ้านไป หก ตัว แล้วโจทย์ถามอะไรกับเรา ถามว่า คุณลุงเหลือลูกไก่กี่ตัว โอเค ทำความเข้าใจโจทย์เลยแล้ว โจทย์กำหนดอะไร โจทย์ถามอะไร เรียบร้อย ขั้นตอนที่สองคือการวางแผน วางแผน ภาพลูกไก่ สิบห้า ตัว มา มี สิบห้า ตัว ทำการขายเพื่อนบ้านไป หก ตัว ฉะนั้น คุณลุงเหลือลูกไก่กี่ตัว ให้เพื่อนบ้านไป จำนวนลูกไก่เพิ่มขึ้นหรือน้อยลง ตอบว่า น้อยลงเก่งมาก ฉะนั้นเราจะใช้วิธีการดำเนินการโดยการลบ คำถามถามว่า ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้คือ สิบห้า ลบ หก เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม เยี่ยมมาก ทันไหม โอเค ทำความเข้าใจ วางแผนแล้วต่อไปก็ลงมือทำเลย ลงมือทำมา ภาพลูกไก่มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดำเนินการลบเลยก็จะ สิบห้า ลบ หก ก็เหลือ เก้า ได้ลูกไก่ เก้า ตัว แล้วก็ดำเนินการตอบได้เลยว่า คุณลุงเหลือลูกไก่ เก้า ตัว อย่าลืม ตอนต่ออมาตอบขีดเส้นใต้สองเส้นและตอบเป็นตัวเลขไทยนะ ฝึกฝนไว้ ประเทศเรามีตัวเลขไทยเป็นของเราต้องฝึกเขียนไว้ โอเคไหม และแน่นอน ลงมือทำเพียงอย่างเดียว เสร็จไหม ยังนะ ต้องตรวจสอบก่อน ตรวจสอบว่ามันสมเหตุสมผลไหม เขาบอกผลลบที่ได้คือ เก้า น้อยกว่า สิบห้า สมเหตุสมผลไหมคะ น้อยกว่าตัวตั้งสมเหตุสมผลไหม สมเหตุสมผล หรือ หรือ หรือใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบก็ได้ เราเรียนกันไปแล้วนี่ใช่ไหม เก้าบวกหก เท่ากับ สิบห้า จริงไหม จริง แสดงว่าถูกต้อง ทันไหมคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่จบ แต่ยังไม่จบ โจทย์นี้ของเรา ขออีกหนึ่งรอบฉะนั้นคุณลุงเหลือลูกไก่กี่ตัวนะคะ เก้าตัว พี่พิมพ์ไปต่อเพราะว่าเรายังมีอีกส่วนหนึ่งคือการขยายความ จะบอกให้รู้ไว้ว่าขั้นตอนการวางแผนของเราเมื่อกี้นี้ ที่มีสิบห้าตัวให้เพื่อนบ้านไปหกตัวเราใช้วิธีการลบมันยังมีอีกวิธีหนึ่งนะวิธีการวางแผนที่เราทำได้ใครตอบได้บ้างคือวิธีการอะไร Tik Tok เรียนแรกๆเลยวิธีการทำไม คำใบ้ ถูกต้องจับคู่เปรียบเทียบกันเลยลูกไก่สิบห้าตัวมาห้า ห้า ห้าเป็นสิบห้าให้เพื่อนบ้านไปหกโอเคไหมเราใช้การเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนแล้วก็จับคู่เลยแล้วก็นับจำนวนลูกไก่ที่เหลือก็จะได้เก้าตัวคำตอบเหมือนกันพอดีทันไหม โอเคมีสองวิธีนะหนึ่งใช้วิธีการลบก็ได้อยู่ด้านบนหรือสองการเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนก็ได้ก็จับคู่แล้วก็หาจำนวนที่เหลือทันไหมคะ โอเคเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยทำความเข้าใจแล้วดูตัวอย่างโจทย์มีการขยายความวิธีการวางแผนให้ด้วยทีนี้เรามาตรวจสอบเลยว่าแบบฝึกหัดเราจะทำได้ถูกต้องเหมือนกันหรือไม่ไปดูแบบฝึกหัดแรกกันก่อนเลยเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบเอโจทย์อันนี้เขาถามหนึ่งคำถามหรือสองคำถามนะกี่คำถามคะ สองคำถามหนึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์สองหาคำตอบนะมีสติอ่านโจทย์แล้วจะต้องรู้ว่าโจทย์ต้องการอะไรบ้างนะโอเคข้อที่หนึ่งมาเลยแม่ซื้อมะม่วงสิบแปดผลเน่าเสียไปสองผลแม่เหลือมะม่วงกี่ผลประโยคสัญลักษณ์คือ สิบแปดลบสองเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมอ่ะดำเนินการเลยสิบแปดมีสิบแปด หายไปสองเหลือ เก่งมากสิบหกฉะนั้นคุณก็ตอบอบตอบได้เลยแม่เหลือมะม่วงสิบหกผลอย่าลืมตออบตอบขีดเส้นใต้สองเส้นและเขียนเป็นตัวเลขไทยนะทันไหม สิบแปดนับลงมาสิบแปดแล้วสิบเจ็ด สิบหก ตอบสิบหกนะสั้นไหม ต่อไปข้อที่สองมาเลยเรื่องราวเขาบอกว่าโอ้มีขนมสิบสี่ชิ้นแบ่งให้พี่ไปสี่ชิ้นโอ้เหลือขนมกี่ชิ้นเหลือเหลือนะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์คือ สิบสี่ลบสี่เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมเยี่ยมมากฉะนั้น ดำเนินการเลยคิดเองอิสระในการคิดวิธีไหนก็ได้สิบสี่ลบสี่ง่ายมากตอบทันทีกี่ชิ้น สิบสี่ลบสิบคือสิบคุณก็ต่ออบตอบโอ้เหลือขนมสิบชิ้นทันไหม โอเคต่อไปข้อที่สามมาเลยอุ๊ย ข้อนี้ตรงใจใครหลายคน สถานการณ์เขาบอกว่าเด็กดื่มนมจืดสิบสามคนดื่มนมเปรี้ยวเก้าคนเด็กดื่มนมจืดมากกว่า เด็กที่ดื่มนมเปรี้ยวกี่คนอีกหนึ่งรอบนะกลุ่มแรกเด็กดื่มนมจืดสิบสามคน ดื่มนมเปรี้ยวเก้าคนเด็กดื่มนมจืดมากกว่านมเปรี้ยวกี่คนมากกว่านะหาว่ามากกว่ากี่คนฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็ได้เป็น สิบสามลบเก้าเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมทันไหม มีกลุ่มหนึ่งสิบสามคนนี้ชอบดื่มนมจืดมากกว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยชอบดื่มนมเปรี้ยวเขาถามว่าหาว่า เด็กที่ชอบดื่มนมจืดมากกว่านมเปรี้ยวคนก็เอามาลบกันเพื่อหาจำนวนที่ มากกว่าโอเคไหมคะฉะนั้นดำเนินการเลยข้อนี้ถ้าเป็นครูพิมพ์ครูพิมพ์ใช้วิธีการนับต่อง่ายนิดเดียวเก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามในมือครูพิมพ์มีกี่จำนวนสี่จำนวนฉะนั้นสิบสามลบเก้าจึงเป็นสี่คุณก็สรุปคำตอบเลยว่าเด็กดื่มนมจืดมากกว่าดื่มนมเปรี้ยวสี่คนทันไหม เอาแล้วนะเริ่มเข้าใกล้เรื่องราวในชีวิตเรามากขึ้นแล้วนะต่อไปข้อที่สี่ดูต่อถามว่าลูกค้าสั่งข้าวผัดปูสิบหกจานสั่งข้าวผัดกุ้งน้อยกว่าข้าวผัดปูเก้าจานลูกค้าสั่งข้าวผัดกุ้งกี่จาน อีกหนึ่งรอบใจเย็นๆนะ ลูกค้าสั่งข้าวผัดปูสิบหกจานสั่งข้าวผัดกุ้งน้อยกว่าข้าวผัดปูเก้าจานลูกค้าสั่งข้าวผัดกุ้งกี่จาน ต้องไปทำอะไรกันถูกต้องเหมือนเดิมเลยประโยคสัญลักษณ์จึงเป็น สิบหกลบเก้าเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมโอเคไหมมีข้าวผัดปูก่อนเขาบอกมันน้อยกว่าเก้าแต่เขาไม่ได้บอกว่าข้าวผัดกุ้งเท่าไหร่แต่มันน้อยกว่าก็เอาสิบหกมาลบกับเก้าได้เลยทันไหมข้อนี้ถ้าเป็นครูพิมพ์ครูพิมพ์ก็จะใช้วิธีการวิธีการอะไรถึงจะรวดเร็ววิธีการ นับต่อถูกต้องเก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกในมือมีกี่จำนวนเจ็ดจำนวนฉะนั้นข้อนี้จึงตอบเจ็ดถูกต้องไหม โอเคแล้วก็สรุปเลยว่าลูกค้าสั่งข้าวผัดกุ้งกี่จานเจ็ดจานเลขเจ็ดยังจำกันได้ไหมเนี่ย โอเคต้องจำได้นะ มาสู่ข้อที่ห้าแล้วข้อนี้ต้องเคยเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสถานการณ์เขาบอกว่า ผู้ปกครองประชุมสิบห้าคนมีเก้าอี้สิบตัว ต้องหาเก้าอี้เพิ่มอีกกี่ตัวจึงจะพอดีกับผู้ประชุมฉะนั้นก็เลยนำประโยคสัญลักษณ์จึงเป็น สิบห้าลบสิบเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมหาเพิ่มอีกกี่ตัวไงก็มาลบกันฉะนั้นอู่ข้อนี้ง่ายตั้งลบได้เลยมีสิบห้าลบไปสิบ สิบห้าลบสิบตอบทันทีคือห้าเก่งมากแล้วก็ต่ออบตอบต้องหาเก้าอี้เพิ่มอีกห้าตัวเลขห้าอย่าลืมนะเหมือนเลขสี่แต่เลขห้ามีม้วนด้านบนจำได้ไหมเลขไทย โอเคแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะเรายังมีคำถามท้าทายฟังให้ดีคำถามมีอยู่ว่า ฉันมีค่าน้อยกว่ายี่สิบอยู่หนึ่งฉันคือจำนวนใด ให้เวลาคิดสิบวินาทีจับเวลาค่ะ โอเคครบเรียบร้อยแล้วฉันมีค่าน้อยกว่ายี่สิบอยู่หนึ่งฉันคือจำนวนใดตอบพร้อมกันเลยฉันคือ สิบเก้าเก่งมากเพราะอะไร เก่งมากเพราะว่ายี่สิบลบหนึ่งก็คือสิบเก้านั่นเองทันไหม โอเคเก่งมากเยี่ยมมากทุกคน สุดท้ายและท้ายสุดก่อนจากลากันแล้วแน่นอนเราจะต้องทำแบบทดสอบกันก่อน ทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแบบทดสอบจะมีความยากขึ้นมานิดนึงและทดสอบไหวพริบความรอบคอบของเราชาวคณิตศาสตร์ว่าจะทำได้หรือไม่คำถามมาอย่าตกใจที่คำถามมันยาวครูพิมพ์จะช่วยอ่านให้นะคะคำถามถามว่า มีเด็กวิ่งเล่นในสนามสิบสามคนเป็นเด็กชาย เจ็ดคนเป็นเด็กหญิงกี่คนคำถามจากโจทย์เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ตามข้อใดเหมือนเดิมครูพิมพ์จะช่วยอ่านโจทย์ ให้ฟังก่อนว่าแต่ละช้อยมีอะไรบ้างและ ค่อยจับเวลาทำช้อยข้อที่หนึ่งเขาบอกจากประโยคนี้ ได้ประโยคสัญลักษณ์เป็นสิบสามบวกเจ็ดเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมช้อยข้อที่สอง สิบสามลบเจ็ดเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมและช้อยข้อที่สาม เจ็ดลบสิบสามเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมพร้อมแล้วสิบวินาทีจับเวลาค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วกลับมาเลยเหมือนเดิมใครตอบหนึ่งชูหนึ่งใครตอบสองชูสองและใครตอบสามชูสามอย่าเพิ่งชูใจเย็นๆพร้อมแล้วพร้อมแล้วนั่งตัวตรงก่อนนั่งตัวตรงก่อนพร้อมแล้วชู ข้อที่สองเก่งมากเยี่ยมมากเรามาอธิบายกันหน่อยว่าทำไมในสนามมีสิบสามคนเป็นเด็กชายเจ็ดคนเขาถามเป็นเด็กหญิงกี่คนก็เอาทั้งหมดมาลบจำนวนเด็กชายก็จะรู้จำนวนเด็กผู้หญิงแล้วนี่คือประโยคสัญลักษณ์ทันไหมคะ และโจทย์ยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะครูพิมพ์จะถามต่อว่าแล้วจากโจทย์เดิมเลยมีเด็กวิ่งในสนามสิบสามคนเป็นเด็กชายเจ็ดคนถามว่าเป็นเด็กหญิงกี่คนถามหาคำตอบแล้วนะใจเย็นๆก่อนช้อยข้อที่หนึ่ง หกคนช้อยข้อที่สอง เจ็ดคนและช้อยข้อที่สาม แปดคนสิบวินาทีจับเวลาค่ะ โอเค ครบตามกำหนดเวลาแล้วเหมือนเดิมใครตอบหนึ่งเดี๋ยวชูหนึ่งใครตอบสองเดี๋ยวชูสองและใครตอบสามเดี๋ยวชูสาม พร้อมแล้วชูสูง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 ตอบข้อที่หนึ่งเก่งมากจากประโยคสัญลักษณ์เลยถูกต้องไหมสิบสามลบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่วิธีนี้ข้อนี้ครูพิมพ์จะใช้วิธีการนับต่อเพราะว่ามันนับต่อแล้วได้คำตอบอย่างรวดเร็วเลยเจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามในมือครูพิมพ์มีหกจำนวนฉะนั้นก็เลยตอบหกคนนั่นเองทันไหมคะโอเคเยี่ยมยอดมากและแน่นอนก่อนจากลาสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆและประเมินความเข้าใจกันก่อนศูนย์คือไม่เข้าใจเลยสิบคือเข้าใจสุดๆให้กี่คะแนนพร้อมแล้วชู โอเคเยี่ยมมากเอามือลงได้โอเคภาพรวมเข้าใจดีเยี่ยมแล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ